อัปเดตสภาพอากาศค่ำของวันที่ 19 ธันวาคม 2568 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคกลางตอนบนอากาศจะหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยลงมาปกคลุมประเทศไทยหนาวต่อเนื่องส่วนปัจจัยหลักของฤดูหนาวคือลมตะวันออกเฉียงเหนือ 2 ปัจจัยทำให้มีอากาศหนาวยาวไปจนถึงประมาณวันที่ 19 ธันวาคมหลังจากนั้นปริมาณฝนจะเกิดขึ้นอีกครั้งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะมีสภาพอากาศอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในช่วงค่ำของวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาว มีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงภาคกลางตอนบน อากาศหนาวเย็นทั้งสองปัจจัยทำให้มีอากาศแห้งจมตัว ลมพัดกำลังอ่อนจนถึงปานกลางระยะนี้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างจากฝั่งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยระยะนี้จะมีกำลังปานกลางสำหรับคลื่นลมอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทั้งอ่าวไทยตอนล่างอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่า2เมตรพี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ฝุ่นละอองหมอกควันระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีจนถึงปานกลางเนื่องจากการระบายอากาศในระยะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเพราะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมด้วยความเร็วกำลังปานกลางอยู่ที่ประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะลักษณะอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ บริเวณภาคเหนืออากาศจะเย็นจนถึงหนาวมีหมอกในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 15-20 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 27-32 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งเกิดขึ้นด้วยโดยอุณหภูมิบนยอดดอยต่ำสุดอยู่ที่ 4-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นจนถึงหนาวมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 14-19 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันพรุ่งนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 20-32 องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 10-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-21 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 18-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ20% ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 20-22 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 19 ไปจนถึง 21 ธันวาคม ประเทศไทยยังคงมีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะมี 2 ปัจจัย คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุม บนยอดดอยและยอดภูยังมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดต่อเนื่องจนถึง 21 ธันวาคม ตั้งแต่ 22 ธันวาคมเป็นต้นไป อุณหภูมิของประเทศไทยจะเริ่มสูงขึ้น คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมา สปป.ลาวตอนบนและเวียดนาม ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือของไทยจะมีกำลังอ่อนลง ระยะดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะเพิ่มมากขึ้น เพราะลมพัดค่อนข้างอ่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ และปริมาณฝนในบริเวณภาคใต้เริ่มลดลงระยะนี้จนถึงประมาณวันที่ 15 ธันวาคม อัปเดตทิศทางของลมที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยตอนบนของไทยจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีอากาศหนาวเย็นส่วนตอนล่างของไทยคือภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมจะทำให้เกิดฝนในวันนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกำลังค่อนข้างอ่อนอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบริเวณตอนบนของไทยจะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกคือลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 5,500 เมตรจะนำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยผ่านบริเวณประเทศบังคลาเทศเมียนมาเข้าปกคลุมประเทศไทยในระยะนี้พื้นที่ใดเป็นสีม่วงจะมีอุณหภูมิลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นอากาศหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยเย็นฉ่ำแต่ลมพัดอ่อน บริเวณตอนบนของไทยจะมีอากาศหนาวเย็นในวันที่ 19 ไปจนถึงประมาณวันที่ 21 ธันวาคมเนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงพัดลงมาปกคลุมต่อเนื่องส่วนวันที่ 22 ธันวาคมคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนสูงขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมา สปป.ลาวตอนบน เวียดนาม และประเทศจีน ระยะนี้มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอ่อนกำลังลง ศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกาจากลมระดับบน ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศไทย คือภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง และภาคกลางตอนบน บริเวณดังกล่าวลมจะพัดอ่อน การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูง ขอให้พี่น้องบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพกันด้วย ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 26 ธันวาคม วันที่ 27 ธันวาคมมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ลมยังพัดตามเข็มนาฬิกาศูนย์กลางของลมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยทำให้มีอากาศจมตัวโอกาสเกิดฝนจึงน้อยลงและอากาศหนาวเย็นจะเกิดขึ้นจาก2ปัจจัยคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนคือลมตะวันออกเฉียงเหนือช่วงปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงปีใหม่คือต้นเดือนมกราคมคาดว่าประเทศไทยจะมีอุณหภูมิอบอุ่นขึ้นยกเว้นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพราะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวได้ตั้งแต่อุตรดิตถ์ขึ้นไปจนถึงเชียงรายสำหรับภาคเหนือส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬหนองคายสกลนครและนครพนมยังมีอากาศเย็นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้อุณหภูมิจะอบอุ่นขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไปประมาณ 750 เมตรในวันที่ 19 ธันวาคมลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกำลังอ่อนประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังอ่อนไปด้วย เมื่อลมพัดอ่อนลงความชื้นจะน้อยลงวันที่ 21 ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงในช่วงเช้าจะมีอากาศหนาวเย็นและมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยด้วย 2 ปัจจัยจึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นในวันที่ 21 ช่วงเช้าและลมพัดแรงส่วนวันที่ 22 ธันวาคมลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลมพัดกำลังค่อนข้างอ่อนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทยส่วนใหญ่ในช่วงนี้จะพัดกำลังอ่อนลงจนถึงประมาณวันที่ 29 ธันวาคม ส่วนวันที่ 30 ธันวาคมนั้นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือช่วงวันที่ 19 จนถึง 25 ธันวาคมพัดกำลังค่อนข้างอ่อน 26 ธันวาคมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปคาดว่าปริมาณฝนจะกลับมาตกใหม่อีกครั้งบริเวณภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสครั้งนี้ปริมาณฝนจะไม่หนักเท่ากับในช่วงตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนบริเวณภาคใต้ปริมาณฝนจะลดน้อยลงในช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นไปค่ะ ช่วงค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า 19-20 ธันวาคมบริเวณภาคเหนือของไทยจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 13-14 องศาเซลเซียสในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเช่นอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสส่วนที่เชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มจะอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสใกล้กับหน้าเทือกเขาใกล้กับแม่ฮ่องสอนส่วนเชียงรายพะเยา น่าน อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 15 องศาเซลเซียสที่อำเภอแม่สาย แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน ต่ำสุดประมาณ 17-18 องศาเซลเซียส สุโขทัย ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงเช้า ในวันที่ 20 ธันวาคม พรุ่งนี้ประมาณ 1 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-19 องศาเซลเซียส ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร บึงกาฬ ประมาณ 18-19 องศาเซลเซียส ส่วนตอนล่าง ช่วงเช้า ตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19 ไปจนถึง 20 องศาเซลเซียส ช่วงสายๆ อุณหภูมิจะสูงขึ้นทั้งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ 28 จนถึง 31 องศาเซลเซียส ภาคกลางและภาคตะวันออก ช่วงค่ำวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ไม่มีอากาศหนาว เนื่องจากอุณหภูมิบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 19-22 องศาเซลเซียส เป็นอากาศเย็นค่ะ ช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้มีทะเลทั้งสองฝั่งช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันยังเย็นต่อเนื่องอุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ 29-30 องศาเซลเซียส ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้ช่วงวันที่ 19-20 ธันวาคมเริ่มมีฝนลดน้อยลงที่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงปัตตานียะลานราธิวาสช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันพรุ่งนี้วันที่ 20 จะมีฝนเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ วันที่ 21 มีฝนตกบางเบาที่สงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส 22 ธันวาคมปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดนครราชสีมาบริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นช่วงกลางวันตั้งแต่ 22 ธันวาคมเป็นต้นไปและวันที่ 27 จะมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1012 ถึง 1018 พาดผ่านประเทศไทยในช่วงเช้าของวันที่ 27 อากาศจะกลับมาเย็นและมีอากาศหนาวด้วยโดยเฉพาะตอนบนของไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือบนยอดดอยและยอดภูอาจมีน้ำค้างแข็งหลังจากนั้นในวันที่ 29 ธันวาคมพายุที่ก่อตัวในทะเลอันดามันจะนำพาความชื้นปกคลุมบริเวณภาคใต้ 29 จะมีฝนเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลาเป็นฝนใกล้กับแนวชายฝั่งมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมไปจนถึง 3 มกราคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยอากาศอบอุ่นส่วนภาคใต้ปริมาณฝนจะลดน้อยลงค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ